สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามารีวิวรถ Hino FG แปด เจ นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงปี หกสี่ ตู้ สิบบานกันค่ะ และนี่นะคะจะเป็นสเปคตู้คันนี้นะคะ จะกว้างในอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบห้า ค่ะ ยาวอยู่ที่ เจ็ดเมตรเจ็ดสิบ และสูงอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดสิบ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ ราคาไม่แรงเลยค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และติดต่อมาได้เลยนะคะ พร้อมให้บริการค่ะ
รถสวยเนี่ย แบบนี้ราคากันเท่าไหร่ แพงจนแกไม่มีปัญญาซื้อแล้วก็เฟอร์รารี่เว้ย บี้แม่ง